สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ สิมาหา ขัวหยังอ่ะ กุด
ไว้กุดเจีย
ขัวกุจีบ่ โอ้ยพี่น้อง เพิ่นว่าขัวกุจีอยู่เด้กุจีขี้งัว นี่ครับ ดินมันคือแก่นเด้ล่ะ
คุยเก่านี่เนาะ มันออกเลย
โอ้นั่นเด้ตัวหนึ่ง ครับพี่น้องขัวกุจี จีขี้งัววะเด้พี่น้อง
คุยเก่าเหรอ กี่วาย
ใช่
อืม
มันคือตัวหน่อยเด้ล่ะ
นี่ก็กี่วาย
นี่ อืม โอ้มีหอนมดแดงครับ
คุยเก่า
ขัวกุจีครับพี่น้อง โอ้
ไม่พันที่ว่ากระโดดนี่เสียไปเด้อ
แม่นบ่
ขัว
อืม นะคุยไม่ก็ได้
ดูสิ กี้หมูมันลงเลิกบ่
นี่มันแก่นมันคือลงเลิกแล้ววะ
อืมเฮ้ยก็กี้หมู มันลงเลิก
อันนี้คุยหนึ่ง
คุยเก่าเหรอ กุดจีมุม พุ่นลงเลิกครับ
นั่นดิ
แต่กุดจีมุม
อืม โอ้หวยนี่ได้ เห็นตัวเดียว อืม เอา
กุดจิโป่มเหมือน
เปิดเลย หากุจีแล้วกวนจิโปมต่อบัดนี้ครับนี่ โอ้
มันสิเลิกเถอะ
แม่ มันคือหอนมีหอดใบใหม่วะ
เราลงไปกินนี่นะ ว้าย นี่ไง
ไหน
ปีวันหุ่นก้นเนี้ยมันเสียบนี่
ได้ละ โอ้นี่ครับได้แล้วครับ
กุจีข่อยคือออก
เอ้า <laughs> กุจีออกผีตัวหนึ่งเต็ม
โอ้ย
โอ้ย
ไปคำหนึ่งอยู่ตัว
หาอีก อันนี้ครับ กดต่อครับพี่ปม มันก็บ่ลงเลิกปานใดดอก
ช่วงนี้บ่เลิก สิกินบ่หุ่มก้นอยู่
กลครับกลกลกลพี่ปม ได้หรือเปล่า ไหนเบิ่งคักๆเบิ่งกันนะ เอ้ยอุ้ย นี่ครับได้แล้วครับ บ่เลิกปานใดดอกครับพี่น้อง
ที่ปมหน่อย
พูดไปทั้งพุ่นน่ะ พี่เด็กขวยมันเต็มอยู่พี่แม่ ไม่ได้ขวยอีปมตัวพี่
นั่นละ
พูดน่ะ
นอนขวยขี่ตัว
โอ้ยบ่แม่นดอกขวยกี่ปมล่ะ นี่สิไปไกลไร นี่ครับพี่น้องโอ้ขวยกี่ปมหลายครับ แต่ว่ามันโตโตมันยังอ่อนๆอยู่ ดินกับว่านแกนปานใด มันเป็นขุดแง่ โอ้โหซับตัวขาเครื่องบนละวันนั้น ได้แล้วครับ พี่น้องติดตับๆอยู่ เรียบร้อย
อะไรเถอะ
สนะก้นว่าบาทนี่ ดูครับโอ้จะเป็นก้นเก่งครับ
มึงนี่คือเรื่องแก
มันตีนพ่นเด้ นี่ แต่ใดบ่ล่ะ นี่ครับ
ขี่เตียงเลยเออ
โอ้ย ได้แล้วครับพี่น้อง
นี่ นี่ไม่พวกนี้
โอ้ใหญ่เว้ยตัวนี้แต่เบิ่งแต่เบิ่งแต่เบิ่งปาดใหญ่จับจนฉี่แตก ครับพี่น้อง
โจกมัน
โอ้
สิบตัวก็อิ่มตัว
มันก็อยู่ไกลกันนี่แหละเนาะ เนาะ คลิปนี้บ่คลิปนี้บ่เบิ่งหยังนะครับพี่น้องเบิ่งแต่ ขุดจิโป่มก็ไอ้ขัวกุดกี่ขี้งัวนะครับ โอ้ เว้ย เอา
ว้าย
<laughs> โดดโดดโดดนี่แม่นเบิดตัวนี้ เนี่ยคุยอ่ะ โอ้ยสนักก้นบ่บัดนี้ เนี่ยครับพี่น้องคุยมัน ที่เหลือ
มีบ่ตัวนี้
ก็ต้องหาหูมัน
เมียนี่
เอา
โคตรดี
ใช่ล่ะ ใช่เลยหูมัน โอ้ยเนาะผิดพลาดครับนั่น ไว้เรื่องนี้จังแม่น อืม
คือเปลี่ยนเลยตัวนี้
เอา อู้โดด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  นี่ครับ
โคตรดี
ไอ้กองมันหน่อยๆแสดงว่ามันอยู่ตื่นบ่
อืม ขี่ควายบ่หลายเด้
โอ้ห่างไม่หมดตัวนี้ หมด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 โอ้ยหมดหมด
ว้าย นี่ขี่ควายบ่ใหญ่
คุยบ่ใหญ่ แม่นตื่นตื่นบ่แม่นนี่ คุยน้อยๆยังเลิก
โอ้ยก็สิไปจังสิไปโลด
ผีมาข้างล่างผีแหม่
เกินจะต้านทาน
อืมเศร้าแหบๆโอ้มันสิออกได้นั่นน่ะ เออไปว่าไว้ขวดมดคักแต่นั่น กันไหม ขวดมดได้นั่น อืมมันเลิกคักแต่บัดนี้เลิกวะ
โอ้ พอ
<laughs> เลิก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 ขวยเลิก
เมื่อย
โอ้ออกแล้วออกแป้วแล้วบาดนี่พุ่นครับออกแป้วแล้วครับ
สั้นจะลอกจะลอกลงมาดิเนี่ย
เมื่อนี้เว้นหูแง่วันนี้ นี่ไหม
มันหูเหี้ยนั่นน่ะ
หูแง่วันนี้
อืม
ก้นทำไม
มันก็อาจหูวะ
จะอาจได้
บ่ปกติถ้ามันอยู่ต้องอาจหู
เด้ อันนี้หูหูกี่โปมครับพี่น้อง เรือนน้อยอีกน้อยนี่ นี่ นี่หูแง่ <laughs> ก้นอยู่หูแง่
มันคืออาจหูนี่ ปกติยังขึ้นมันจะอาจหูเลย
อ่า ลองกดเบิ่งอ่ะ
มันบ่หูเด็ดมัน
ไอ้หูเหลนหูหัวมันลองกดเบิ่ง จังหน่อย กดแง่ครับพี่น้อง
ไปเลยแง่ไปเลยแง่ เฮ้ยวางลง
โอ้ยโอ้ย โอ้เนาะ สิว่าไว้ก้นสองเทียหนึ่ง บ่สัวหาแปลวมันก่อนบ่ ฮะ
คุณน่ะอ๋องคุณ
ผ่านมันสิอยู่
มันอยู่ โอ้ ไม่นั่ง
<laughs> อันนี้ก้นแง่เลยพี่น้องแต่ว่า หูยังได้ไปบ่แง่บ่หน่อยวันนี้
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อยเมื่อย
บ่ได้ดอกพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เลิกหลายบ่เอาไว้เด้
โอ้
อู้ดพี่น้อง เลิกแง่บ่เอาดอกเด้ โอ้ยเนาะ จมมุมๆเลยเมื่อยเมื่อยเพิ่น นี่แหละครับพี่น้องได้ เอาใส่ขวดใบครับ
อาทิตย์บ่หันบ่ได้มาเสียดายอยู่
กิปม กับกุดกี
โอ้อาทิตย์ก่อนพุ่นเนาะเฮามาบ่ได้แม่นบ่
เนี่ย
อาทิตย์ก่อนตัวได้หลายอาทิตย์ก่อน
เอาใส่ขวดไว้ครับบ่ใส่ขวดมันโดดออก
เออเจ้าอยู่นี่หมู่ข่อยอยู่ฟังนั่น
นี่ครับ
แม่นอาทิตย์ก่อนนี่ได้หลายอยู่ได้ ที่บ่แปดร้อยโลพุ่นบ่
อ้วนน่ะ
อาทิตย์ก่อน
เอาครับพี่น้อง จิบคมคนจิโปมกับคนแง่แง่ก็บ่ได้ดอกเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ